เอาละครับและตอนนี้เราก็มาพบกับแขกรับเชิญพิเศษของเราอีก3ท่านนะครับนั่นก็คือแชมป์ของเขตกรุงเทพปริมณฑลและภาคกลางนั่นเองจริงๆพื้นที่นี้มีด้วยกันทั้งหมด6ท่านครับแต่ว่าในช่วงนี้เรามาคุยกับ3ท่านแรกนี้ก่อนแชมป์รองอันดับ1แล้วก็รองอันดับ2ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับสู่รายการ GIFF Inspire นะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากทั้งคนที่เป็นแชมป์ของ
ค่ะ
ครับ
กรุงเทพปริมณฑลและภาคกลางรองอันดับ1แล้วก็รองอันดับ2
ครับ
ครับผม
ด้วยแนะนำตัวกันสักนิดนึงดีกว่านะครับชื่อเสียงเรียงนามของเราเป็นใครกันบ้างแนะนำเลยครับ
ครับ ผมนิธิเกตดีครับผมเป็นผู้บริหารระดับ
ครับ
Paradise จากศูนย์รามคำแหงครับ
ครับผม
ค่ะศิรานนท์ปวกุลนะคะพาราไดซ์จากศูนย์นวนครค่ะ
ครับ ครับผม
สนองเปี่ยมบุญนะครับพาราไดซ์ศูนย์พหลโยธินครับ
ครับทั้ง3ท่านคุณนิธิคุณศิรานนท์นะครับแล้วก็คุณสนอง
ค่ะ
สนองครับ
นะครับ ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมเนี่ยบางส่วนอาจจะได้มีโอกาสไปชมการแข่งขันในวันนั้นแต่บางท่านที่อยู่ต่างจังหวัดและอยู่ไกลอาจจะไม่ได้ไปชมกันนะครับเดี๋ยวบรรยากาศเนี่ยเราจะเล่ากันในช่วงท้ายแต่ผมถามนิดนึงว่าเรื่องราวส่วนตัวเป็นมาเป็นไปยังไงครับในอดีตก่อนที่จะเข้ามาสู่ธุรกิจกิฟฟารีน
ครับ ครับ ครับ
ช่วยเล่าให้ท่านผู้ชมฟังสักนิดนึงครับเชิญครับ
ครับผมก็ต้องบอกกับอาจารย์พงษ์วสุอย่างนี้ครับว่า
ครับ
ผมเองก็ มีธุรกิจเป็นของตัวเองมาหลายอย่างนะครับ
ครับ
ตั้งแต่เปิดร้านอาหาร
ครับ
ร้านขายของชำนะครับจนสุดท้ายก็มาประกอบอาชีพเป็นคนขับรถแท็กซี่ครับผม
ครับ โอ้ทำมาหลายอาชีพเลยนะครับ
ใช่ครับผมฮะใช่ครับ
ครับ
ก่อนที่จะมาทำ
แล้ วพื้นที่พื้นเพของเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
จริงๆแล้วผมเป็นคนจังหวัดลำปางครับผม
เป็นคนเหนือแต่ว่ามาใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วเราทำธุรกิจทั้งร้านอาหาร
ครับ
ทำ
ร้านขายของชำ
ร้านขายของชำล่าสุดตอนก่อนมาทำกิฟฟารีนก็คือ
และ ใช่ครับ ขับแท็กซี่
ขับแท็กซี่นะครับ
เพราะว่าธุรกิจ2ตัวแรกนะครับไม่ประสบความสำเร็จนะฮะ
ครับผม
แล้วก็มีความรู้สึกว่าเราคงจะไปเป็นลูกจ้างใครไม่ได้แล้ว
ครับ
แล้วมองว่าอาชีพขับแท็กซี่เนี่ยอย่างน้อยๆเราได้เงินเข้าบ้านทุกวันครับผม
ครับ
ซึ่งตอนนั้นยังคิดอะไรไม่ออกครับ
ครับ
ฮะ
ตอนที่ขับแท็กซี่เนี่ยเราก็ขับของเราชีวิตในช่วงนั้นดำเนินไปได้ด้วยดีไหมครับรายได้จากการ
อืม
อาชีพที่เราทำตอนนั้น
รายได้ก็ถือว่าพอใช้ได้ครับแต่ว่าสิ่งที่ขาดไปก็คือในเรื่องของเวลาครับเพราะผมมีลูกนะครับ
ครับ ครับผม ครับ
ซึ่งก็แทบจะไม่มีเวลาให้กับครอบครัวเลยแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เรามองไม่เห็นความเสี่ยงในครั้งแรกที่เราทำคือมันมีปัญหาหลายๆอย่างมากที่เราคาดไม่ถึงครับผม
อ๋อ ครับแล้วอะไรเป็นเหตุผลให้โคจรมาพบกับธุรกิจกิฟฟารีนครับแล้วก็
อ๋อ
ตัดสินใจเข้ามาสู่ธุรกิจนี้ครับ
ครับผมได้เห็นโฆษณานะครับโฆษณาตอนนั้นเป็นโฆษณาโอกาสที่มีคุณวิชิตนะครับเป็นคนแสดงนะฮะ
อ๋อครับครับ
ก็เห็นแล้วผมมีความรู้สึกว่าเนื้อหาโฆษณาเนี้ยโดนใจมากๆเลยครับเพราะเขาบอกว่าคนเราเนี่ยเลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกที่จะทำได้เลือกที่จะเป็นได้ครับ
ครับ ตอนนั้นขับแท็กซี่อยู่แต่ได้มีโอกาสชมภาพยนตร์โฆษณาชุดนี้
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
ก็เลยเลือกเกิดไม่ได้
ใช่ครับ
แต่เลือกที่จะ
ทำเลือกที่จะเป็นได้
ทำ เลือกที่จะเป็นได้
ครับผม
คำพูดประโยคนี้โดนเลย
โดนเลยครับ
ก็เลยตัดสินใจพาตัวเองมาสู่ธุรกิจนี้โดยมีการแนะนำของ upline
ใช่ครับ อ่า น้องชายครับผม
น้องชาย
ซึ่งน้องชายก็ ทำงานเป็นวิศวกรนะฮะ
ครับครับ
ก็มีความรู้สึกว่าเหมือนเราดูโฆษณาปุ๊บอีกไม่นานหลังจากนั้นน้องชายเข้ามาหาครับ
ครับ
แล้วมาเล่าเรื่องราวของ Giffarine ให้ฟังฮะแล้วมาบอกผมว่า
ครับ
Giffarine เนี่ยทำให้ผมมีรายได้ทั้งรายได้แล้วก็เวลาที่เราสามารถออกแบบชีวิตเราได้
จุดเริ่มต้นก็นับมาตั้งแต่ตรงนั้นจนประสบความสำเร็จมาในวันนี้นะครับถามคุณชานนท์
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม
ค่ะ
บ้างครับชีวิตย้อนกลับไปก่อนที่จะเข้าสู่ธุรกิจ Giffarine ไม่ทราบว่าทำอะไรมาก่อนครับ
ค่ะนะคะเมื่อก่อนทำงานโรงงานนะคะที่นวนครนะคะ
ครับ ครับ อ๋อเป็นทำงานโรงงานเกี่ยวกับแผนกอะไรครับ
ค่ะ เป็น Senior Supervisor
อ๋อครับ
ค่ะ
เนี่ยแต่ต้องผมขอชมจากใจจริงนะวันนี้สวยมากจริงๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
นะครับไม่เหมือนคนที่อยู่ในโรงงานเลยนะครับ
อืมค่ะ
และเราทำงานอยู่ที่โรงงานอยู่ดีๆเอ๊ะอะไรทำให้เรามารู้จักกับ Giffarine และเข้ามาทำได้ยังไงครับ
ค่ะก็คือเพื่อนๆเราเนี่ยเอาสินค้าที่ของ Giffarine เนี่ยมาแนะนำให้เราใช้อะนะคะ
ครับ
ผู้หญิงทุกคนก็คือรักสวยรักงามตัวดิฉันเองก็ใช้ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางและก็ใช้ผลิตภัณฑ์รักษาฝ้าแต่ไม่มีใครชวนเลยนะคะไม่มีใครชวนเลยก็คือมีแต่คนมาขายให้เราแต่เผอิญมีวันหนึ่งเนี่ยบ้านตรงข้ามเขาชวน
ครับ ครับ อ๋อ ครับครับ ครับ
ค่ะแต่พอเขาชวนเนี่ยเขาไม่ได้คุยเรื่องผลิตภัณฑ์อย่างเดียวเขาคุยเรื่องรายได้ซึ่งตอนนั้นก็โดนใจเพราะเราเนี่ย
อืม ครับ
มองหารายได้อยู่
ครับ
นะคะเราอยากจะมีรายได้กระเป๋าที่สอง
ครับ
ค่ะซึ่งรายได้หลักเราเนี่ยมันไม่เพียงพอ
ครับ
นะคะก็โดนใจและก็ได้เปิดโอกาสให้ตัวเองเนี่ยได้เข้ามาเรียนรู้ใน Giffarine
ครับ
และก็ตัดสินใจทำเป็นธุรกิจเลยในตอนนั้นนะคะ
อ๋อแล้วจากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็ประสบความสำเร็จมีรายได้ที่ดีงดงามมาเรื่อยๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ดีใจด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับถามคุณสนองบ้างเป็นยังไงครับก่อนที่จะเข้ามารู้จักกับ
ครับผม
Giffarine
ก็ทำงานมาหลายอาชีพนะครับก่อนที่เข้าสู่
ครับ
Giffarine ก็คือเปิดร้านอาหาร
ครับ
นะครับเปิดร้านอาหารก็มีปัญหาในเรื่องของทางด่วนตัดผ่าน
อืม
นะครับไม่มีที่จอดรถให้กับลูกค้านะก็ต้องปิดลงนะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็เข้าไปทำงานประจำนะครับแฟนก็ไปทำงานประจำระหว่างที่ทำงานประจำอยู่นั้นนะผมเองนะครับผมมองว่ายังมีเวลาเหลือ
ครับ ครับ
นะครับในช่วงเช้าก็คือผันตัวเองเป็นคนขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างด้วยนะครับ
อืม
จนหลายๆคนบอกว่าคนนี้บ้างานแล้ว
ครับ
ทำอะไรนักหนาเนี่ยเงินเดือนประจำก็ตั้งหลายหมื่นนะครับทำไมต้องมาขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างคนทั่วไปเขาไม่มองเราไม่ออกว่า
ครับ
ปัญหาที่เราเจอคือเรื่องของการเงิน
ครับ
เราขาดทุนจากร้านอาหารมานะครับ
ครับ
แล้วก็เรามามีปัญหาอีกเรื่องหนึ่งก็คือ หาทุกงานที่ทำให้ได้เงินมาเพื่อจุนเจือครอบครัวนะครับ
เป็นคนขยันนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็คือไม่งอมืองอเท้าตรงนี้ขาดทุนก็ต้องหาอาชีพอื่นอะไรที่จะเป็นอาชีพที่สุจริต
ใช่ครับ ใช่ครับ
จนกระทั่งมารู้จักกับ Giffarine ได้ไงครับ
ก่อนรู้จัก Giffarine ก็ต้องบอกตรงนะครับว่า ไม่เคยคิดเคยฝันนะ
ครับ
แล้วก็ไม่ค่อยสนใจในเรื่องของธุรกิจตัวนี้มากเท่าที่ควรนะครับเพราะเคยทำมาหลายตัวเหมือนกันแต่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ
ครับ ครับ ครับ
แต่วันหนึ่งครับ ก็ถูก upline ครับ หลอกครับ
อา
หลอกให้ไป เที่ยวงาน
เราบอกว่า upline เขาอาจจะชวนแต่อาจจะพูด
เที่ยวงาน
upline อาจจะชวนเพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้พูดรายละเอียดมากนักใช่ไหมครับไปเที่ยวงาน
ครับผม อะฮะ นะครับ ไปเที่ยวงานผมมองว่าเป็นงานที่ผมชอบมากๆคืองานทำยุทธหัตถี
ครับ
ที่อนุสรณ์ดอนเจดีย์ครับ
ครับครับ
และผมประทับใจตรงที่ มีความรู้สึกว่าสถานการณ์รบตรงนั้นน่ะคือผมเลย
อ๋อ
นะ ก็เพราะผมบอกว่าถ้าอย่างงี้ ผมอยากศึกษากิฟฟารีน
ครับ
นะฮะพอผมอยากศึกษากิฟฟารีนปุ๊บผมได้มีโอกาสได้ฟัง ท่านอาจารย์วีระเชษฐ์พูดในเรื่องราวของธุรกิจ
ครับ
ผมบอกว่าถ้าอย่างเงี้ยผมขอทำด้วย
ครับ
นะครับบอกกับ upline ว่าถ้าอย่างนี้ผมขอทำด้วย แล้วก็เข้ามาศึกษาจริงๆจังเลยครับ
ครับเข้าใจแล้วเขามีงานสัมมนากันเราก็ไปแต่หนึ่งในงานสัมมนาเนี่ยเราได้มีโอกาสไปเที่ยวงาน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่ดอนเจดีย์แล้วเราก็เลยรู้สึกเกิดความรู้สึกรักชาติขึ้นมาแล้วก็รู้สึกฮึกเหิมขึ้นมาก็เลยคิดว่าอยากจะได้ร่วมทำธุรกิจกับคนไทยนั่นเองนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ชัดเลยครับ ครับผม
คำถามสุดท้ายแล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยทั้ง3ท่านทำธุรกิจกิฟฟารีนจนประสบความสำเร็จ
ค่ะ
แต่ไม่ได้หยุดแค่รางวัลที่เป็นได้รับรายได้แต่ละเดือน
ครับ
ยังพาตัวเองเข้าสู่สนามสอบที่ยิ่งใหญ่ของ Giffarine ด้วยคือ Sales Contest นะครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่ 10 แล้ว ต้องถามนิดนึงว่าการวางแผนเหตุผลที่พาตัวเองเข้าแข่งขัน มีการเตรียมตัวยังไงและได้อะไรจากการแข่งขันครั้งนี้บ้าง
ครับ
นอกเหนือจากรางวัลนะครับ
ครับเหตุผลของผมก็คือ ผมมีแรงบันดาลใจครับ
ครับ
เพราะว่าผมเห็น upline แล้วก็ sideline เนี่ยนะครับเขาจะเข้ามาแข่งขัน Sales Contest ทุกปีแล้วเขาก็จะไปเข้าแคมป์
ครับ
Sales Contest ทุกๆปีครับ
ครับ
ผมมีความรู้สึกว่าผมอยาก พิสูจน์ตัวเองว่าผมจะทำได้อย่างที่เขา upline แล้วก็ sideline ทำได้หรือเปล่า
ครับ
แล้วที่สำคัญเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยครับแฟนของผมเองเนี่ยเขาก็เข้าไปเข้าแคมป์
ครับ
Sales Contest ครับ
ครับ
ก็เลยอยากจะพิสูจน์ตัวเองแล้วก็ตั้งใจครับตั้งใจที่จะศึกษาใช้เวลา1เดือนในการศึกษาผลิตภัณฑ์ศึกษาข้อมูลต่างๆเข้าโรงแรมอินทราครับผมแล้วก็
ครับ ครับ
เรียกว่าต้องเตรียมตัวอย่างเต็มที่ครับในการที่เราจะเข้ามาสอบนะฮะ
ครับ ครับ และได้ความประทับใจอะไรจากการแข่งขันครั้งนี้บ้างนอกเหนือจากรางวัลครับ
เอ่อ ครับผมต้องบอกว่าผมเองได้ก้าวผ่านศักยภาพที่ตัวเองคิดว่ามีจำกัดอยู่ครับ
ครับ
ณวันนี้เองต้องบอกว่าผมเองเนี่ยรู้สึกว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยครับช่วงที่แข่งขัน Sales Contest เนี่ยได้พัฒนาตัวเองอย่างเป็นก้าวกระโดดเลยครับและอย่างรวดเร็วมากครับผม
ครับ ครับผม
ค่ะ
คุณเชิญครับ
ค่ะ คือตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ในเรื่องของสินค้าเนี่ยชอบอยู่แล้วนะคะชอบอยู่แล้วแล้วก็
ครับ
อยากให้ทีมงานเราเนี่ยได้มีความรู้เรื่องผลิตภัณฑ์มากๆก็เลยเริ่มต้นจากตัวเราเองนะคะทำเป็นตัวอย่างให้กับทีมงานก่อน
ครับ
ค่ะเพราะว่าถ้าเผื่อเราทำแล้วเราประสบความสำเร็จเนี่ย เวลาพูดนะคะมันจะง่ายนะคะเพราะว่าพยายามทุกอย่างพยายามคิดเสมอว่าตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสั่งสอนนะคะเพราะว่าทีมงานเราพอเราเห็นเราทำได้
ครับ ครับ
เขาก็ต้องทำได้นะคะ
อยากพิสูจน์ตัวเองให้ทีมงานเห็น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับแล้วเราก็มองว่าได้ทั้งความรู้ด้วย
ค่ะ
ยังไงก็ตามสมัครสอบมีแต่กำไร
มีแต่กำไรใช่ค่ะ
มีแต่กำไรไม่เห็นขาดทุนตรงไหนเลยสอบ
ใช่เลยค่ะ
Sales Contest เราก็เลยสอบและด้วยความตั้งใจอยากจะเป็นตัวอย่างให้ทีมงานวันนี้เป็นรองอันดับหนึ่งแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับเป็นแชมป์ในเขตพื้นที่นี้นะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ได้ความประทับใจอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ
ความประทับใจก็คือว่า มันทำให้คนรู้จักเรามากขึ้น
ครับ
นะคะและก็เวลาที่เราทำงานเนี่ยความมั่นใจได้มากขึ้นเยอะเลยนะคะ
อืม ครับเป็นเครดิตเลยนะ
เป็นเครดิตเลยค่ะเวลาเราไปไหนมาไหนเนี่ยมันมีความภูมิใจว่าเรากล้าที่จะเผชิญกับทุกสถานการณ์ค่ะ
ครับผมคุณสนองครับสำหรับ Sales Contest ครั้งนี้เตรียมตัวยังไงและประทับใจอะไรบ้างครับ
ครับผม ผมถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งนะครับที่มีส่วนอย่างยิ่งสำหรับคนที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้นะครับ
ครับ ครับ
ก็เขาถามว่า กิจกรรมตรงนี้นะครับสามารถที่จะทำให้ทุกๆคนนะครับได้รู้ถึงว่าที่มาของรายได้นั่นน่ะคงหนีไม่พ้นในเรื่องของสินค้า
ครับ
เราต้องรู้สินค้านะครับและเป็นอีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็นเรื่องที่เราสามารถที่จะเอามาวัดผลตัวเราว่าเรารู้จริงไหม
ครับ
เราชัดเจนไหมในตัวของสินค้านะครับอย่างนี้ฮะ
ครับก็ถือว่าได้ประโยชน์ทำให้เราสามารถทำความเข้าใจกับสินค้าและข้อมูลที่ชัดเจน
ใช่ครับ
ถือว่าเราจะได้มีโอกาสแสดงความจริงใจต่อผู้บริโภคด้วยนะ
ชัดเลยครับ
ถ้าเกิดข้อมูลของเราถูกต้องเนี่ยผู้บริโภคก็จะได้รับประโยชน์จากการนำเสนอข้อมูลนี้โดยตรง
ใช่ครับ
ครับและเราก็ได้ทำความรู้จักกับแขกรับเชิญพิเศษของเราทั้ง3ท่านนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับในครั้งต่อไปเนี่ยท่านจะยังได้พบกับแชมป์ของเขตกรุงเทพปริมณฑลและภาคกลางอีก3ท่านด้วย3ท่านที่ผมกล่าวถึงจะเป็นใครต้องคอยติดตามชมกันในครั้งหน้านะครับและสำหรับรายการของเราในวันนี้ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์ Giffarine Abalone คอลลาเจน Triple X ปรารถนาให้คุณมีสุขภาพที่ดีที่สนับสนุนรายการของเราในช่วงนี้พบกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมเป็นประจำนะครับกับรายการ GIFF Inspire แรงบันดาลใจสร้างได้ด้วยตัวคุณสำหรับวันนี้ผมต้องลาทุกท่านไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับและพบกันใหม่ครั้งต่อไปครับสวัสดีครับ